เส้นทางเดินเท้าสู่น้ำตกโกรกอีดกนะครับ ก็ สี่ กิโลเมตร
เดินไปเลยเนาะ อุ้ยเดินเหรอ ถึงแล้วค่ะ โกอีดก คุณเชื่อหรือไม่ว่า การมาเที่ยวธรรมชาติ คือการ restart ให้กับชีวิต ลืมเอากาแฟมา คอยดู ทุกคนคนส่วนนี้เที่ยวมาแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สระบุรีนะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปไหนกันคะ
ไปน้ำตกโกรกอีดกครับอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยสระบุรีนี่เองครับผม
ค่ะ โอเคค่ะไป let's go
เราจะแวะเติมน้ำมันกันนะครับ ทางเข้าเส้นเดียวกับน้ำตกเจ็ดคดครับ
เป็นเต็นท์นะคะ เต็นท์ใหญ่เลย จอดได้หลายคัน โอเคไปเราไปกันที่จุดลงทะเบียนตรงวิสาหกิจชุมชนนะคะไปวัดอุณหภูมินะคะ
สามสิบหก
โอเคค่ะ ตรวจอุณหภูมิล้างมือ
ครับผมอันนี้บัตรเรานะครับได้เลยรับบัตรจองเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย อันนี้คือตัวของเรา
อ่า
ตัวขึ้นรถ อันนี้คือยาแก้แพ้นะคะ ข้างบนมีผึ้ง ถ้าใครแพ้ผึ้งนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นยาแก้แพ้กินกันได้เลย
ตัวนี้เป็นยาแก้แพ้นะคะ ชื่อยาไลซิทีน กินกันแพ้เหล็กในผึ้งนะคะ ขอได้ที่จุดลงทะเบียนค่ะ การเตรียมตัวก่อนที่จะขึ้นน้ำตกโกรกอีดกนะคะ เราต้องเช็คสุขภาพร่างกายของเราให้พร้อมนะคะ ใส่รองเท้าที่เหมาะสมแก่การเดินป่าและลุยน้ำนะคะ เตรียมอาหารเที่ยงแล้วก็น้ำดื่มไปให้พร้อมด้วยค่ะ
อืมตอนแรกเที่ยวเที่ยวก่อนน้ำเต็ม เที่ยวก่อนน้ำล้นเลยนะ
อ๋อแคมปิ้ง
เส้นทางเดินเท้าสู่น้ำตกโกอีดกนะครับ ก็สี่กิโลเมตร แล้วก็มีจุดเสี่ยงนะครับทางเรามีเชือกผูกยึดเอาไว้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ แล้วก็มี สติ๊กเกอร์ขาวแดงนะครับบริเวณนี้เสี่ยงอันตรายอย่าเข้าไปนะครับ เส้นทางเดินเท้านะครับ จะข้ามน้ำจุดนี้นะครับ ข้ามน้ำจุดนี้ แล้วก็มีน้ำให้ท่านข้ามอีกข้ามอีกหลาย ๆ จุดนะครับ เปียกแน่นอน แนะนำว่าเวลาเดินข้ามน้ำเนี่ย ให้เหยียบไปที่พื้นทรายนะครับ ถ้าเราไปเหยียบที่ก้อนหินเนี่ยอาจจะพลิกลื่นนะครับ ข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงได้นะครับ สภาพผืนป่านะครับ เป็นป่าดิบแล้ง นะครับ ไม่มีทากนะครับ ไม่มีทาก นะครับแต่เนี่ยครับผึ้งป่าเยอะหน่อยนะครับ ถ้าเผื่อท่านเดินไปแล้วมีเหงื่อมากๆนี่ก็ พยายามเอาน้ำนะครับ หรือผ้าชุบน้ำเช็ด นะครับ เพื่อ ล้างเหงื่อของเรานะเพราะจะมากินเกลือนะครับ มากินเกลือจากเหงื่อของเรานะครับ จะมีน้ำตกทั้งหมดเจ็ดชั้นนะครับ ก็เป็นโกร่งโกรกน้ำลงมานะครับ เป็นที่มาของคำว่าโกรกอีดกนะครับ อีดกแปลว่ามาก เยอะนะครับ ความสูงอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ เมตร จากระดับน้ำทะเลนะครับ สูงประมาณ สามร้อย เมตร เป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ และสูงที่สุดในภาคกลาง ติดอันดับหนึ่งในสิบน้ำตกของประเทศไทย แนะนำเจ้าที่เรานะครับ คุณเบิร์ตครับนำทางท่านครับ แล้วก็น้องพรเทพครับ น้องพรเทพครับ
เบิร์ดพรเทพ
ครับ แล้วก็ ให้ระหว่างเดินทางนะครับ ท่านปวดเมื่อยไม่ปวดเมื่อยไม่ไหว มีปัญหา บาดเจ็บอะไรก็เรียกเจ้าที่เรานะครับ
ลุย
เปียกจะเต้าแล้ว
อือฮะ เกือบเศร้า
นะครับ
ไกด์ขารอรับรอบละสามสิบคนถูกไหมคะ
แล้วแต่แล้วแต่บางชุดครับ
อ๋อครับ
อันนี้ตรงนี้จะเป็นบันได ลากไม้นะคะ
ถึงจุดข้ามลำธารครับ
เดินไปเลยเนาะ
ไป
ยังไม่ถึงน้ำตกชั้นหนึ่งเลย <laughs> ส่องส่องเห็ด <laughs> โซนนี้จะเป็นโซนที่มีเห็ดแชมเปญแบบนี้ตัวเล็กๆ
ไม่เก็บเห็ดเหรอ
เก็บเห็ดตอนนี้ถึงจุดพักจุดแรกนะคะ จะมีจุดสูบบุหรี่อยู่ มีป้ายอยู่นะคะ เดี๋ยวพักเหนื่อยกัน ถึงจุดพักนะคะ
เอจุดพักจุดแรกครับผม
พักกี่นาทีไม่รู้ แต่ไกด์บอกว่าไม่นาน เฮ้ยเพิ่งมาแล้ว
มาตามเหงื่อครับป่าในผึ้งเยอะครับ
เฮ้ย
จุดไฮไลท์นะคะ
ไลท์ก็คือเถาวัลย์ เถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนเดินทางต่อค่ะ อู้ ดูผาหินนี่สิสวยมากเลยพี่ อ่าฮะ นี่คือทางที่เต็มไปด้วยก้อนหินนะคะ พยายามอย่าเหยียบก้อนหิน มันจะกลิ้งข้อเท้าจะเคล็ด
มาถึงชั้นที่อะไรนะคุณสอง
ถ่ายไว้ สองค่ะ
อ๋อเพิ่งจะสองเองครับ
ระวังนะ
อ่าของธรรมชาติครับน้ำตกโกรกอีดก ชั้นที่สองครับ อ่าโซนโซนโซนไหวไหมนี่ <laughs> อ่าครับนี่โอ้โหเดินทางครับ จากชั้นที่สองครับตรงนี้แล้วก็จะชันขึ้นเรื่อยๆครับนู่นไปขึ้นไปตามโขดหินธรรมชาติ
โอ้ <laughs>
เฮ้ย หินหินและหินและหิน หินและลื่น จุดนี้มีเชือกนะคะจากน้ำตกชั้นสอง เพราะว่าหินมันมีดินสไลด์ลงมาลื่น ต้องมีเชือกเสริมให้นะคะ
โอเค ไปกันต่อครับ
ชั้นสาม ขอมือเธอหน่อย เฮ้ย ขาสไลด์ ทุกคน ไม่โฟกัสไม่โฟกัส ผึ้ง เนี่ยทุกคนผึ้งค่ะ ผึ้งอยู่ในป่าแต่ตัวไม่ใหญ่มากถ้าโดนต่อยก็เจ็บเหมือนกันนะนี่ตัวเองผึ้ง
ย้ายมันต่อยดิ
งำ
ผึ้งป่าครับผึ้งป่า
ผึ้งป่า ไป เขามากินเหงื่อเขามากินเหงื่อเรา
ไปกันต่อ
ตรงนี้คือ ผาสไลด์ชั้นห้านะคะ อ่าต่อไปก็จะ ชันชัน สูงและชันและ มีเชือกนะคะ เรียกรวมพล เดินทางต่อ จุดอันตรายค่ะพี่ เห็นไหมนู่นนู่น
เราไปทางไหน
เดี๋ยว เขาจะทำสีแดงก็คือห้ามไปก็ตามเส้นเลย
อ๋อระหว่างกลางใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้น่าจะเป็นน้ำตกชั้นหกนะคะ ที่ไกด์บอกว่าถ่ายไม่ได้ ไปต่อ ทุกคนคะ ตอนนี้คือ เรานำไกด์แล้วนะคะ
เพราะความลาดชันความลำบาก
ความลาดชันมันเดินแซงกันไม่ได้
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
มันต้องปีนป่าย
ผู้ร่วมขบวนเริ่มเริ่มอ่อนล้าหมดแรง
ใช่ใช่ทุกคนเริ่มแบบ
ขบวนเริ่มแตกหน่อยครับ
เดินจับขาจับเข่าตัวเองแล้วค่ะ
แต่ก็ไม่ไม่หลงหรอกเพราะว่ามีเส้นทางกลับบอกชัดเจนเรียบร้อยครับ
อืม ใช่ ปีนี้ชัดเจนนะคะ มีมีป้ายบอกจุดอันตรายจุดเสี่ยงห้ามผ่าน จุดสูบบุหรี่นะคะ มีเชือกอ่าขาวแดงใช่ไหมคะคุณ
ใช่ครับ
เชือกขาวแดง
เชือกบอกจุดเสี่ยงจุด
อ่า ห้ามห้ามผ่าน อย่างอย่างเนี้ย อันเนี้ยยังไม่ได้ติดเชือกขาวแดง แต่ว่าเขาก็เอาเถาวัลย์รัดไว้
เชือกเชือกเขียวครับ
อันนี้เชือกเขียว <laughs> เชือกธรรมชาติใช่ไหม
เออ
นี่ ข้างหน้าก็คือเอาไม้กันไว้ไม่ให้ผ่าน ก็ต้องไปทางนี้แหละ
ไป
ด้วยความที่ไกด์อยู่ข้างหลังเรานะคะ เราขึ้นมาก่อน แต่คือเขาก็มีทางบอก ชัดเจนว่าตรงไหนผ่านได้ไม่ได้ ดินเปียกจ้า น้ำไหลลงมาจากเขา ใกล้ถึงแล้ว ตรงนี้รู้สึกเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ ขาล้า หอบ และยังต้องปีนขึ้นอีก ทุกคนคะยังไม่ถึง ยังไม่ถึงชั้นบนสุดเลย เหงื่อแตกแล้ว เดี๋ยว
อ่าเร็วเร็วเร็วใกล้แล้ว
ล้าขาด้วย ล้าขา ถึงแล้วค่ะ โกอีดก
เทือกเขาวชิวะ
อ่ะ นอกจากความ อ่า สวยของน้ำตกแล้วที่ทำให้เราประหลาดใจอีกอย่างคือ ผึ้งเยอะมาก จะต่อยเราไหมเนี่ย ถึงแล้วค่
น้ำตกโกอิโด เอ๊ะ
ภารกิจเรามาถึงแล้วครับกินหมูปิ้งวิวดีที่ยอดภูครับน้ำตกโกรกอีดก เย้
อันนี้นะคะ กระเป๋าโดเรมอนของคุณเขา พกอะไรมาบ้างคะคุณ หมูปิ้ง
ครับ
หมูปิ้งวิวหลักล้าน
ภารกิจ ภารกิจเราวันนี้ครับ
ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็พัก พักเที่ยงแต่ยังไม่เที่ยงใช่ไหม ยังไม่เที่ยงเลยอ่ะ
จะรอพึ่งอยู่
คือระหว่างที่กินไปนี่คือผึ้งเยอะมาก ผึ้งแตกรังทั้งผึ้งทั้งชันโรงนะคะ เราอยู่กับ นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่ง แต่เราอ่ะเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มสอง
ตามมาทันพอดี
ตามตามกลุ่มหนึ่งมาทันนะคะ กลุ่มสองมาบ้างหรือยังอ่ะมาแล้วเนาะ กำลังทยอยมานะคะ เราก็นั่งมองเขาไป อร่อย ไปไหม ยอดหมูปิ้งรอวิวหลักล้าน กาแฟของเรานะคะหมดมื้อเที่ยงแล้วหมูปิ้งหมดแล้วเรามากินกาแฟกันต่อนะคะ
ภารกิจของเราถือว่าเป็นสุดยอดของน้ำตกโกรกอีดกสำเร็จแล้วครับผม
ได้ เลย นี่เราอยู่กับไกด์พี่เบิร์ตใช่ไหมคะพี่เบิร์ตค่ะมีอะไรแนะนำนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาที่น้ำตกโกกอีดกบ้างไหมคะ
ถ้าถ้าจะมาที่นี่ครับขอ ร่างกายพร้อมครับ
ค่ะ
อ่าขอทานข้าวให้เรียบร้อยแล้วก็รองเท้าครับรองเท้า
รองเท้าอ๋อเคยเจออุบัติเหตุกับตัวเองไหมคะ
ครับ เอ่อไม่ค่อยไม่ค่อยเจอ
ไม่ค่อยเจอส่วนใหญ่จะเจอเอ่อคน
เอ่อพวก ที่เป็นตะคริว
ตะคริวกินอ๋อค่ะ
เป็นลม เนี่ย ครับ
แล้ว แนะนำเด็กๆได้ไหมคะมาเดินป่าแบบนี้ อายุเท่าไหร่ขึ้นน่าจะดีที่สุด
เจ็ดสองก็ได้ครับได้ก็ได้ครับ
เจ็ดสิบสองค่ะ
ถ้าไม่ กลัวไม่กลัวก็เดินได้
ไม่กลัวผึ้งใช่เพราะว่าทริปนี้เราเจอผึ้งเยอะมากเลยเนี่ยดูดิตอมเราตลอดเลยขอบคุณพี่เบิร์ดค่ะ
นี่ก็คือทั้งหมดของทริปน้ำตกโกอีดกของเรานะคะ
ครับ
ก็
เตรียมความพร้อมเตรียมร่างกายใจถึงก็มาถึงครับผม
ค่ะปีนี้เส้นทางเปลี่ยน
ก็พอสมควร ใช่
เพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่ล้มขวางทางนะคะ
ฟาง แล้วก็เลยเบี่ยงเส้นทาง
ใช่
นิดนึง
อืมขนาดเราเตรียมร่างกายมาแล้วเรายังแบบเฮ้ยมันล้านะมันล้าตั้งแต่น้ำตกชั้นหกนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคถ้าใครอยากมาเที่ยวน้ำตกโกอิโดนะคะ ก็ยังสามารถมาเที่ยวได้อีกหลายเดือนนะคะ ในช่วงน้ำน้ำหลากหน้าฝนนี้นะคะก็
หน้าฝน ครับก่อน ก่อนจะถึงเดือนประมาณปลายฝนเนี่ยเนาะน่าจะทันน่าจะทันครับ
กันยา ปีที่เรามาครั้งที่แล้วคือมาเดือนกันยา แต่ว่าปีนี้เรามาเร็วหน่อยเดือนกรกฎานะคะ
ใช่ครับ
ก็เตรียมความพร้อมมาให้เรียบร้อยนะคะโอเคเดี๋ยวเราลาไปตรงนี้เลย
อ่าเดี๋ยวทริปหน้าเจอกันที่ไหนไปที่ไหนต่อรอตาติดตามชมด้วยนะครับผม
บ๊ายบายค่ะเย้
บ๊ายบาย
อุ้ยลื่นเหรอ
อ่าประสบการณ์ประสบการณ์ ความชัน
ชันมาก ข้อดีของการมาท่องเที่ยวคือ ในในรูปแบบการเอ่อเดินป่าผจญภัยแบบนี้นะคะ เป็นการมาเช็คสุขภาพร่างกายเราด้วย ว่าเราเหนื่อยง่ายหรือยัง ปวดเมื่อยร่างกายตรงไหนตรงไหนที่เราต้องดูแล สรุปนะคะทุกคนการที่เรามาเที่ยวเนี้ย มันก็คือการที่เราได้ออกมาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ให้กับชีวิตเรา ชีวิตเราไม่ได้อยู่แค่ เรื่องการทำงาน การท่องเที่ยวก็คือชีวิต เรา ไม่ต้องทุ่มเทให้กับการหาเงิน มากเกินไปทุกอย่าง มากเกินไปมันก็ไม่ดี น้อยเกินไปมันก็ไม่ดี พอดีดีที่สุดนะคะ มีโอกาส มีโอกาสก็รีบคว้า ไม่ว่าจะเรื่องเที่ยวหรือว่าเรื่องธุรกิจเรื่องการงาน คำว่าพร้อมไม่มีค่ะ มีแต่ เริ่มเลย ทำทันที ก่อนจะกลับไปทำงาน เอาพลังงานไปให้หมด คุณเชื่อหรือไม่ว่าการมาเที่ยวธรรมชาติ คือการ restart ให้กับชีวิต และนี่ก็คือการเดินป่า ท่ามกลางสายฝน ของเรา ฮัลโหล
ตกเรา มันตกมาตอนขากลับไง
นี่เราเตรียมชุดกันฝนมาด้วยนะคะทุกคน ขากลับฝนตกค่ะ ที่เราเตรียมเสื้อกันฝนมานะคะ เพราะว่าเรามีกล้องและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่สามารถจะโดนน้ำได้นะคะ ถ้าไม่มีพวกนี้มาเราก็เดินตากฝนก็ได้ไม่เป็นไร เก็บหมอกไปฝากคนที่บ้าน